โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่น คาร์เวนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ แล้วเหมือนผมจะขุดผิดทางด้วยนะ แล้วต่อจากนี้ที่แล้วผมทำอะไรบ้าง ผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่สบายนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ในเมือง ทอด ทอดไม่มี ตอนนี้เราก็ หาคนไปเจอลาเพชรแล้วก็เจอเหล็ก อ่าฮะ แล้วลาเพชรกับเหล็กเจออยู่ตรงไหน แล้วก็ ขุดเลยนะครับ ของเต็มอีก แล้วก็ทำการขุดเหล็กไปเลยนะครับ แล้วสำหรับนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ กำลังปิดคลิปอยู่ดีๆเลยคีปเปอร์มาระเบิดอัดหัว ไหน ยังไม่ปิดคลิปดีกว่า อาจจะำรวจก่อน โอเคตอนนี้น่าจะครบแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับไว้เจอกันใหม่ ตอนที่ผมหายเป็นหวัด